สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War Chronicle ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม SAKDAWAVE Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมา preview การอัปเดตนะครับผมที่ทาง Developer เนี่ยจะมีการพัฒนาในส่วนต่างๆของเกมนะครับผมเข้ามาฟังก์ชันต่างๆของเกมเข้ามานะครับผม ก็มาเริ่มที่ preview แรกเลยนะครับผม ก็คือทางผู้พัฒนาเนี่ยได้ชี้แจงไว้ว่า week ที่ สาม ของเดือนเมษายนนะผมจะมีการอัปเดตดันจู่โจมรูปปั้นยักษ์นะครับผมที่มีผู้เล่นถึง หก คนนะครับผม โดยทางผู้พัฒนาเนี่ยได้เกริ่นไว้ว่าบอสตัวเนี้ยบอสรูปปั้นเนี่ยครับผม จะเป็นบอสที่เน้นค่า def ที่สูงพอสมควรนะครับผมแล้วก็ต้องใช้ damage skill ที่มีความต่อเนื่องนะครับผมอาจจะเป็นพิษอาจจะเป็นไฟไหม้นะครับผม แล้วก็ skill ของบอสเนี่ยมีความกว้างพอสมควรนะครับผม ต่อมาครับผม อัปเดตที่สองนะครับผมก็คือ week แรกของเดือนพฤษภานะครับผมจะมีการอัปเดตบอสตัวใหม่นะครับผมก็คือบอสคาริยานะครับผม แล้วก็ผู้พัฒนาเนี่ยได้เกริ่นไว้ว่านะครับผมบอสคาริยาเนี่ย จะเป็นบอสที่ต้องมีมอนในทีมของเราเนี่ยจะต้องคอย provoke หรือดึงความสนใจของมอนตัวนั้นมานะครับผม แล้วก็ บอสคาริยาเนี่ยจะมี skill debuff นะครับผมที่ค่อนข้างเยอะดังนั้น monster ที่เป็นตัวกางปีกหรือตัวลบ buff เนี่ยควรมีติดทีมไว้นะครับผม แล้วก็บอสคาริยานะครับผมจะมีด้วยกันทั้งหมดสองร่างนะครับผมก็คือร่างมนุษย์และก็ร่างงูนั่นเองนะครับผม ส่วนต่อมาผมส่วนที่สามครับผมจะเป็นดันซากกากอสนะครับผม จะมีการ reset ทุกๆสองสัปดาห์นะครับผมและสามารถตั้ง monster ในดันนี้ได้ถึง สิบถึงสามสิบ ตัวนั่นเองนะครับผม โดยจะมี mechanic ใหม่ของเกมนะครับผมสำหรับดันนี้โดยเฉพาะก็คือกฎแห่งเวทมนต์นะครับผมจะเป็น buff อ่าเป็น debuff นะครับผมให้ฝั่งเรานะครับผมก็คือจะเพิ่มความสามารถ monster ธาตุใดธาตุหนึ่งนะครับผมของในแต่ละ season นั้นนะครับผมเช่น season นี้ monster ธาตุไฟจะได้รับเอฟเฟกต์นู้นเอฟเฟกต์นี้นะครับผมก็ว่าไปนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของบอสหรือดันตัวเนี้ยดันซากกากอสเนี่ยครับผมจะมี mechanic อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถเลือกระดับความยากของการเล่นได้นะครับผมโดยระดับระดับความยากของการเล่นนะครับผม จะขึ้นอยู่กับ item ที่ drop ได้นะครับผมยิ่งเราเล่นยากขึ้นเท่าไหร่นะครับผมยิ่งตั้งค่าไว้สูงยิ่งยากขึ้นเท่าไหร่ item ที่ drop ก็จะ drop ดีขึ้นมากเท่านั้นนั่นเองนะครับผมโดยซากกากอสนะครับผมจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ชั้นนะครับผมโดยโครงสร้างของ dungeon เนี่ยจะเปลี่ยนไปทุกๆ season และทุกครั้งในการเคลียร์ดันนะครับผมก็จะได้รับการ์ด buff นั่นเองนะครับผมที่เพิ่มความสามารถให้กับตัวละครนะครับผม และซากกากอสเนี่ยยัง drop หินขัดเกลานะครับผมหินขัดเกลาคืออะไรนะครับผมถ้าให้ผมอธิบายเข้าใจง่ายๆก็คือหิน re-orb ของอาวุธนั่นเองนะครับผม re-orb item re-orb rune คิดว่าน่าจะ re-orb rune ได้นะครับผม ก็คือเหมือนภาคแรกเลยครับ stack สมมุติ stack รองเป็น เอ ที เค บวกเนี่ยไม่ได้เป็น Attack เปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็ถ้า re-off เนี่ยมีโอกาสได้เป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนั้นนะครับผมถ้าเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือเปลี่ยนสถานะของ stack รองนั่นเองนะครับผมอัปเดตต่อมานะครับผมเป็นอัปเดตในส่วนของฐานที่มั่นกิลนะครับผมจะมาในช่วงปลายเดือนพฤษภานะครับผมโดยทางผู้พัฒนาเนี่ยแง้มมาว่าการรวมกิลแต่ละกิลนั้นเนี่ย มันค่อนข้างยุ่งยากนะครับผมไม่ค่อยสะดวกนะครับผมจึงเพิ่มฟังก์ชันให้ง่ายขึ้นในการรวมกิลนะครับผมในส่วนต่อมานะครับผมจะเป็นการ อ่าเขาเรียกว่าเป็นการ เพิ่ม mechanic ในเกมหรือเพิ่มฟังก์ชันในเกมใหม่ก็คือการพัฒนาระบบอุปกรณ์นั่นเองนะครับผม อย่างแรกที่ผู้พัฒนาได้เกริ่นมาก็คือการรวมอุปกรณ์นะครับผมคือการนำอุปกรณ์เกรดเดียวนะครับผมสามชิ้นนะครับผมมารวมกันเพื่อทำเป็นอุปกรณ์ใหม่นะครับผมแต่ว่าเกรดเนี่ยเท่าเดิมนะครับผม แล้วก็เป็นระบบที่ ไอเทมที่ฟาร์มมานะครับผมไม่ได้ใช้ออฟไม่สวยอะไรพวกนี้ออฟไม่สวยออฟแบบ มีแต่ออฟแฟกนะครับผมสามารถมารวมกันนะครับผมเพื่อได้อุปกรณ์ใหม่หนึ่งชิ้นมีโอกาสที่จะได้ออฟเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมแล้วก็นอกจากเป็นไอเทมแล้วนะครับผมการรวมนั้นยังรวมถึงศิลานะครับผมตำราแล้วก็ศิลาเอฟเฟกต์นะครับผม และการรวมเนี่ย พวกศิลาพวกนี้เท่าที่ผมได้ดู preview มานะครับผมของทางผู้พัฒนาเนี่ยมีโอกาสนะครับผมสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมสมมุติศิลาเป็นพื้นฟ้านะครับผมสามชิ้นมีโอกาสรวมนะครับผมสำเร็จยิ่งใหญ่ก็คือ Great Success นะครับผมจะได้ในการ พัฒนาออฟไปอีกนะครับผมเช่นรวมสีฟ้าสามชิ้นอาจจะได้เป็นสีม่วงนะครับผมต่อมาครับผมเป็นระบบ พี วี พี นั่นเองนะครับผมระบบ พี วี พี เนี่ย จะเป็นระบบในส่วนของ พี วี พี ดวลเดือดนะครับผมปกติเนี่ยจะเลือกมอนได้สี่ตัวและแบนหนึ่งตัวใช่ไหม แต่เขาจะปรับใหม่ให้ผมเป็นการเลือก monster ได้ถึงห้าตัวนะครับผม แบนหนึ่งตัวและเราเลือกแบนทีมเราเองหนึ่งตัวนะครับผมทีมตรงข้ามแบนหนึ่งตัวทีมเราเองแบนหนึ่งตัวนั่นเองครับผม ทางผู้พัฒนาเนี่ยได้บอกไว้ว่าเป็นการเพิ่มกลยุทธ์ของทีมนะครับผมให้มีการจัดทีมได้หลากหลายมากขึ้นนะครับผม และในส่วนต่อมาผมจะเพิ่มฟังก์ชันการกวาดล้างนะครับผมในโหมด พี วี อี ทุกดันนะครับผมโดยเงื่อนไขของการกวาดล้างเนี่ยจะต้องมีพลังที่สูงกว่า ค่ากำหนดไว้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็เคลียร์ดันนั้นมากกว่า สิบ ครั้งนั่นเองนะครับผม ก็คือสมมุติอยากจะ ฟาร์มเอ่อ rune เอ่อแมงมุมเนี่ยสิบห้านะครับผมก็คือต้องเล่นทั้งหมดสิบครั้งนะครับผมแล้วก็ มีค่าพลังมากกว่าค่าที่กำหนดไว้ในดันแมงมุมนั้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรากดกวาดล้างคือเราไม่ต้องอะไรเลยครับกดกวาดล้างคือจบนั่นเองนะครับผมครับผมเป็นการ collab ระหว่าง One Punch Man กับ Summoner War Chronicle นะครับผม โดยตัวละครใน One Punch Man นะครับผมจะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับผมรายละเอียดผมจะแปะ description ไว้ตามนี้เลยนะครับ ธาตุไฟเป็นเจนอนกับอะตอมิกนะครับผมธาตุน้ำเป็นกาโร่กับซิลเวอร์แฟงธาตุลมเป็นทัตสึมากิกับฟุบุกิครับ ธาตุแสงครับผมเป็นมูมิงไรเดอร์นะครับผมหรือไรเดอร์ไลท์ขับขี่นะครับผมธาตุมืดเป็นคิงนะครับผมส่วนปีชุด costume collab นะครับผมคลิปเอ็กไซตามะคีน่าทัตสึมากิออเบียกับฟุบุกินะครับผม และนอกจากนั้นนะครับผมยังมีบอสใหม่อย่างบอสคาบุโตะอาชูรานะครับผมที่จะเป็น dungeon กิจกรรมนะครับผม ส่วนการสุ่มหาตัวละคร One Punch Man นะครับผมจะไม่สามารถสุ่มได้ scroll ส้มนะครับผม จะมี scroll เฉพาะคือ scroll ผู้กล้านะครับผมในการสุ่มนะครับบอกเลยว่าผู้พัฒนาเหลี่ยมเรามากนะครับผมหลอกให้เราเสียเงินเพิ่มแน่ๆนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้อยากโดนตัวละครใน One Punch Man นะครับผมและนอกจากนั้นนะครับผมกิจกรรมของ One Punch Man ยังมีตามนี้นะครับผม และนอกจากนี้ผมยังมีกิจกรรมทางเว็บไซต์ของ Summoner War Chronicle นะครับผมให้เพื่อนๆได้ไป ทำกิจกรรมรับของรางวัลมากมายนะครับผมที่สำคัญมี iPhone สิบสี่ แจกด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีโค้ดมาแจกเพื่อนๆด้วยนะครับผมสำหรับ Summoner War Chronicle X One Punch Man นะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมใครที่ชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับช่องทางโดเนทอยู่ใต้คลิปนะครับผมสวัสดีครับ